ตอนที่หมีซื่อว่าพระญาจะตายภายในเจ็ดวันมือหนึ่งเสียงเมียงได้เข้าเฝ้าพระญ,ญาเพื่อถามข่าวข่าวการเจ็บไข้ได้ป่วยของพระองค์ที่พระองค์ได้เจ็บป่วยมานานห้าวันแล้วแต่อาการของพระองค์เองโบทันหายดีเป็นปกติเมื่อเสียงเมี่ยงไปเข้าเฝ้าพระาแล้วได้สอบถามอาการเจ็บป่วยของพระองค์ว่าเป็นอย่างไร พญา,าได้บอกว่ายังเจ็บขัดหน้าขัดหลังหมูตาโบเห็นฮงแถมยังเจ็บท้องน้อยเที่ยวขี่อยู่บอ่อเสาเสียงเอ้ยเสียงเมียงได้ขออนุญาตพญา,าลงเลขดูดวงสตาให้ว่าจักดีหรือหายพญาก็อนุญาตให้เสียงเมียงดูดวงสตาให้ภายหลังบวกลบคูณหารเลขตามสูตรโหราศาสตร์แล้วเสียงเมียงทำนายว่าโอ้ยพญา,าเอ้ย จังแม่นดวงสตาของพญานี้มาถึงคาดนอ้อโบสามารถอยู่ได้ยืนมั่นลื่นเจ็ดวันเฮะมึงว่าแนวใดเกาะบักเสียงพญาถามเสียงเงียงด้วยความตกใจเพราะว่าผ่านมาหมอหูนหม่อมหมอคนอื่นๆก็มาดูดวงสตาให้คือกันแต่โบได้ว่าแนวนี้ไผ่ไผ่ก็ว่าดวงสตาของพญานี้ดีหลาย การเจ็บป่วยไข้ก็จะหายวันหายคืนโบดนก็จะหายดีมาเป็นปกติเสียงเมี่ยงได้ย่างยืนความเกาวะดวงสตาของพระอ,องค์บุงบอกไว,ว้ว่าพระองค์เองจะตายภายในเจ็ดวันเทๆถึงสีนกข้าไว้ขอไว้โก็บกายพระญายังเสื่อมั่นในสุขภาพของตนเองอยู่คิดว่าเจ็บป่วยไข้เพียงเท่านี้มันโบได้หายแหงสัง ผ่านมาก็เคยเจ็บเป็นแนวนี้มาแล้วแต่โกโบหินตายจึงถามเสียงเมียงว่าหากถึงเจ็ดวันกูโบตายมึงซีว่าแนวใดบักเสียงเสียงเมียงตอบไปทันทีย่างมั่นใจว่าหากพระอ,องค์โบตายภายในเจ็ดวันนี้ข้าน้อยขอยอมให้พระอ,องค์ตัดคอข้าน้อยโลดพระญาคิดเครียดแค้นให้เสียงเมียงมาโดนแล้วอยากหาวิธีฆ่ามัน แตโ่ก็โบได้มีโอกาสจากเทือมันแก้ตัวไปได้ทุกเือบัดนี้และเป็นโอกาสของกูแลว้วพญาคิดในใจหลังจากนั้นจึงถามเสียงเมียงตต่มอีกว้ามึงเว้าแท้หรือมึงเว้าลิ่นบักเสียงหากเว้าแท้กูตัดคอมึงแท้ๆได้เสียงเมียงตอบพญาว่าว้าตามตำลาที่คิดไล่ออกมาได้แนวนั้นขอยั่งยืนตามตำลา หากว่าตำราพาพิษขอยอมตายยอมให้พระยาตัดคอข,ขน้อยเลยพระาสร้างให้ไปนำเอาเสนาอามาตมาเฝ้าเมื่อเสนาอามาตมาแล้วได้บอกให้เสนาอามาตาจดบันทึกคำทำนายของเสียงเมี่ยงไว,ว้ว่าพระาจะตายภายในเจ็ดวันหากว่ากายในเจ็ดวันแล้วพระยายัางโบทันตายเสียงเมี่ยงยอมให้ตัดคอ เสนาอามาดได้จดบันทึกตามนั้นเพื่อเป็นหลักฐานแล้วได้เซ็นซื้อไว้พร้อมทั้งให้เสียงเมียงห่วมเซ็นนำเพื่อบรให้หลบลิ้นปีนความได้คือดังที่ผ่านมาหลังจากเซ็นบทบันทึกกันแล้วเสนาก็นับมือ้อนับวันไปตามลำดับของแต่ละมือ้อสังเกตเบิ้งว่าสุขภาพของพญาก็ดีขึ้นหลายแล้วสามารถย่างไปมาได้สะดวกกินแซบนอนหลับดี พ่ายาคิดว่าคราวนี้กูต้องได้ตัดคอบักเสียงเนียงแท้ๆพระองนับมือนับวันไปได้แปดวันแล้วยังบ่ตายก็ดีใจสร้างให้เสนามาเฝ้าแตเร้าให้เอาบทบันทึกมาอ่านเบิงก็ได้ลงความเห็นเป็นเอก,กภาพกันว่าเสียงเมียงต้องถึกตัดคอแท้ๆย่างบ่มีทางหลบหลีกได้พ่ายาบอกให้เสนาอามาตไปนำเอาตัวเสียงเนียงมาข้าเฝ้า เมื่อเสียงเมียงมาถึงแล้วให้เอาบทบันทึกมาอ่านให้เสียงเมียงฟังพญาบอกว่านับจากมือเซ็นบทบันทึกมามือนี่เป็นมือที่8ดแล้วต้องได้ตัดคอบักเสียงเสียงเมี่ยงตอบพญาว่าข้าน้อยว่าพญาต้องตายภายในเจ็ดวันก็คือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และก็วันเสาร์ ผาญาต้องตายวันใดวันหนึ่งในเจ็ดวันนี้ที่ข้าน้อยทำนายไว้นั้นมันถูกต้องแล้วเดชผาญาได้ฟังแนวนั้นโกปากโบไรคิดเบึ่งแล้วโกเมนความมันอีหลีสุดท้ายนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราเด้อ แล้วพบกันใหม่ในอีพีต่อไป